เขาสนิทกันเหรอทิน
ครับ เขาดูสนิทกันมากๆนะครับคุณยศ
อาจจะดีก็ได้นะ มีอะไรจะได้คุยกันง่ายขึ้น
ผมรู้ว่าความจริงมันเจ็บปวด แต่ว่า เราต้องยอมรับมันให้ได้นะครับ
ฉันไม่เข้าใจตัวเองเลย ทำไมถึงได้ยอมเป็นเมียน้อยอะ
อากงท่านดูแลทุกคนดีครับ
แล้ว ลูกของฉันล่ะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง
คุณไม่ต้องห่วงนะครับ มีคนดูแลลูกชายคุณอย่างดี แต่ตอนนี้ คุณต้องไปทำหน้าที่ภรรยาของอากงก่อนครับ
ฉันคงเปลี่ยนความจริงอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ งั้นฉันควรทำยังไงต่อคะ ฉันไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ฉันงงสับสนไปหมด
ผมจะพาคุณกลับบ้านครับ ต่อไปนี้ มันคือบ้านของคุณด้วย และขอให้คุณจำไว้ว่าไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ผมจะคอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอ
คุณสัญญากับฉันได้ใช่ไหม
ผมสัญญาครับ แต่จากนี้ไปทุกอย่าง จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ
ผมรู้ว่าเป็นเรื่องที่ทำใจยากนะ แต่ผมอยากให้คุณพึ่งรู้ว่า ยังมีพวกเราคอยช่วยคุณอยู่ข้างหลังนะครับ คุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
ขอบคุณนะคะ
ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอร้องคุณพึ่ง
พูดมาเถอะค่ะ คงไม่มีอะไรร้ายแรงไปกว่าที่ผ่านมาอีกแล้ว
ผมอยากให้คุณพึ่งอย่าเพิ่งแสดงอาการความจำเสื่อมให้ใครเห็น
ทำไมล่ะคะ
เอาไว้ผมค่อยๆเล่าความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณ ให้ฟังทีหลังแล้วกัน แล้วคุณจะเข้าใจ
BUGABOO อินเตอร์